เรื่องของกองทุนประกันสังคมนี่แหละ
ครับ
ไอ้เงินสองล้านล้านกว่าบาทเนี่ยนะ
ครับ
จะบริหารจัดการอย่างไรให้มัน เกิดดอกออกผลแล้วก็ในสังคมที่มันเปลี่ยนแปลงไป สังคมสูงวัยเนี่ยเขาบอกว่าต่อไปนี่ บางคนบางทฤษฎีก็บอกว่าอีกสามสิบปียี่สิบห้าปีนี่ จบแล้วประกันสังคมไม่มีเงินแล้ว
ครับ ครับ
ท่านมีทฤษฎีมีความเชื่ออย่างไรบ้าง
ถ้าสมมุติว่าเราเอาฐานของปัจจุบันที่เรามีดอกผล ประมาณวงเงินตอนนี้นะกองทุนเรามีประมาณ สองจุดสามเจ็ด ล้านล้านบาท
ล้านล้านบาท
นะครับ ถ้าเรายังได้ผลตอบแทนที่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ เศษๆ
ครับ
ตอนนี้มีนะมีผลตอบแทนเนี้ยก็ปีหนึ่งก็ประมาณสัก ห้าหกหมื่นล้าน ก็ประมาณการว่าไม่เกิน สามสิบห้า ปีข้างหน้า
อืม
กองทุนนี้ก็จะล้มละลาย ก็คือหมด
หมด
นะครับ ซึ่งถามว่าทำไมถึงหมดในเมื่อเรามีการเก็บเงินเข้ากองทุน ทุกเดือน นะครับ สาเหตุที่หมดเพราะอะไรครับ ในอนาคตวันนี้เราต้องบอกว่า สังคมไทยเป็นสังคมผู้สูงอายุไปแล้ว แล้วผู้กับประกันตนเราให้ส่งถึงอายุ ห้าสิบห้า ปี
ครับ
เรามีเพดาน ปิดไว้ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท
ใช่
ต่อหนึ่งคน
ครับ
และที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับที่เป็นประเด็นที่ ยังคิดไม่ตกสำหรับรัฐบาลในหลายๆประเทศในโลกนี้นะ ก็คืออัตราการเกิด น้อยกว่าอัตราที่เสียชีวิต
อืม
ซึ่งประเทศไทยเราสถิติในปีหก ปีหกห้าเนี่ยเราจะเห็นแล้วว่าผู้เสียชีวิต มากกว่าผู้ที่เกิดใหม่
ครับ
เพราะฉะนั้นในอีก สามสิบถึงสามสิบห้า ปีข้างหน้ามันก็จะถ่างขึ้นเรื่อยๆกองทุนประกันสังคมเราก็จะมีหน้าที่คืออะไร ดูแลผู้สูงอายุที่เป็นกลุ่มผู้ประกันตน
อืม
ในเราก็ต้องไปดูแลตั้งค่าเจ็บป่วยค่านู่นนี่นั่นเอาสารพัดตามเงื่อนไขของประกันสังคมทั้งมาตราสามสิบสาม สามสิบเก้าหรือสี่สิบตรงนี้เราต้องไปดูตามเงื่อนไขทั้งหมดก็เชื่อว่า
สี่สิบ
สามสิบห้าไม่เกินสามสิบห้าปีหมดแน่นอน
อืม
แต่หลังจากที่ผม ก้าวแรกที่เหยียบเข้าสู่กระทรวงแรงงาน ผมก็ให้นโยบายไปว่า สิ่งที่ผมอยากเห็นที่สุดก็คือ ในปี หน้าปีหกเจ็ดเราอยากเห็นการเติบโตหรือการออกดอกออกผลของวงเงินที่ไป ลงทุนทั้งหมด ต้องมีอัตราสูงกว่า สองจุดสาม หรือ สองจุดสี่ ซึ่งจะบอกว่าปีหน้าเนี่ยจากปีปัจจุบันนี่ สองจุดสาม สองจุดสี่ ปีหน้าผมบอก ห้าเปอร์เซ็นต์ มันคงก้าวกระโดดขนาดนั้นไม่ได้แต่เราก็จะต้องเห็นทิศทางในการเจริญเติบโต
ครับ อืม
ว่าโอเคปีหกหกเราได้ประมาณ สองจุดสาม ถึง สองจุดสี่ นะ ปีหน้าคุณทำได้ไหม สองจุดแปด ถึง สามเปอร์เซ็นต์
อืม
เราต้องหาวิธีปรับเปลี่ยนโครงสร้างของการลงทุน ตามพรบคุณมีสิทธิ์เอาเงินกองทุน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยง
อืม
น้อยไม่ใช่เสี่ยงเยอะนะฮะ อีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ คุณลงทุนในสินทรัพย์ที่ไม่เสี่ยงเลยก็คือฝากธนาคาร
อืม ครับ
กับ ซื้อพันธบัตรรัฐบาล
พันธบัตรรัฐบาล
ซึ่งก็เห็นอยู่นะวันนี้ดอกเบี้ยบ้านเรามันก็น้อยเหลือเกินเอาว่าเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์เศษเศษ พันธบัตรรัฐบาลก็อาจจะ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งเวทออกมาแล้วโดยส่วนใหญ่ก็คือนั่นแหละครับ สองจุดสาม สองจุดสี่ แต่วันนี้เรายัง ไปลงทุนในสินทรัพย์ที่ไม่เสี่ยงเนี้ยไม่ใช่ หกสิบ สี่สิบ
อืม
วันนี้ เจ็ดสิบ กว่ากับ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เพราะ
ปลอดภัย
เน้นความปลอดภัย ซึ่งผมเข้าใจนะ เลขาประกันสังคมเขาก็ต้องดูแลเขาต้องโปรเทคเงินของ
อืม
ผู้ประกันตนเพราะไม่ใช่เงินของเขาเขาก็ต้องดูแลให้ดีที่สุดแต่ถ้าคุณดูแลคุณจะดูดีขนาดไหนสุดท้ายหมด
ครับ
เพราะฉะนั้นคุณต้องหาวิธีปรับนโยบาย ปีหกเจ็ดก็น่าจะปรับจาก ยี่สิบ เจ็ด ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปลงทุนในสินทรัพย์ที่มีโอกาสเสี่ยงแต่น้อย
อืม
และในปีถัดไปผมก็ต้องบอกว่า เต็มแม็กนะ หกสิบ สี่สิบ นะก็คือตามพรบ
อ๋อ
ที่เขาอนุญาตให้ลงทุนในสินทรัพย์ที่ไม่เสี่ยง หกสิบ ที่มีโอกาสเสี่ยง สี่สิบ ซึ่งตรงนี้เราก็คงจะไม่มองการลงทุนในประเทศไทย
อืม
เราคงจะต้องมองการลงทุนในต่างประเทศในโลกนี้ที่ มีกองทุนที่มีความมั่นคงและสามารถการันตีซึ่งผมบอกได้เลยในช่วงตลอดระยะเวลาที่ผมอยู่กี่ปีผมไม่รู้แต่ว่าก็อยากจะบอกว่าถ้าครบเทอมสี่ปีเราจะได้เห็น ดอกผลค่าเฉลี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์
ห้าเปอร์เซ็นต์
ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
ห้าเปอร์เซ็นต์ของสองจุดสามล้านล้านเนี่ยนะ
ของสุขของสองจุดสาม
อืม
ล้านล้านนั่นหมายความว่า
อืม
ในปีปัจจุบันนี้เราคิดว่าปีนี้เราอาจจะได้ประมาณ ห้าหมื่น กว่าถึง หกหมื่น ล้านแต่ณอีก สามถึงสี่ ปีข้างหน้าเราจะเห็นดอกผล หนึ่งแสนสองหมื่นล้าน
หนึ่งแสนสองหมื่นล้าน
ซึ่งผมคิดว่าเป็นความท้าทายสำหรับตัวผมว่า
อืม
ผมมีความสามารถหรือมีศักยภาพ ถึงตรงจุดนั้นไหมแต่ผมยังมีความมั่นใจในทีมงานนะครับ
อันนี้เพราะเพราะความเป็นนักธุรกิจมาก่อนหรือเปล่าถึงกล้าพูด แหมไปลงทุนต่างประเทศอะไรต่างๆเหล่านี้
อันนี้อันนี้ก็ส่วนหนึ่งก็ผมมาจากภาคธุรกิจ
ส่วนหนึ่งนะ ใช่
อีกส่วนหนึ่งเราหมายความว่าโลกปัจจุบันนี้เราสามารถ
อืม
หาอะไรที่เป็นตัว support และโดยเฉพาะกองทุนต่างๆในโลกนี้มีมากมาย
อ่า
เราต้องเข้าไปช้อปปิ้ง ถ้าเราขืนนั่งแต่ในประเทศไทยอย่างเดียวมันก็เหมือนกับปิดตาตัวเองทั้งหมด
อืม คือสรุปแล้วเนี่ยถ้าฟังท่านพิพัฒน์มาคือถ้าเราอยู่นิ่งเฉยๆนะ
ครับ
เราไม่ทำอะไรเลยนะเอาละฝากพันธบัตรก็อยู่กันไปเรื่อยๆอย่างนี้นะ
ครับ
โดยความเป็นจริงก็คือว่าโดย aging society นะสังคมสูงวัยนะมันก็จะกินตัวเองไป
ถูกต้องครับ
สามสิบปีเนี่ยล้มละลายเลย
ล้มละลายแน่นอนครับ
หายไปเลย